แม่บ้านจะพาเพื่อนๆมาดู อันนี้แม่บ้านเจอต้นอันเนี้ยเขาขายเท่าไหร่เขาขายสิบห้าเหรียญต้นเนี้ย ต้นมะรุม
Cây này là cây chùm ngây á.
Sorry.
Uh, it's not Vietnamese.
No, I'm Thai. <laughs> I just
It's a, it's a,
I just want to show my friend this one.
and yeah, this one is a very good medicine.
Yeah.
Uh, They um, the, you can check on the internet.
Yeah, I know. It's very good. Yeah.
They said
Yeah, I know that. Yeah.
can fit everything.
Yeah.
<laughs>
I gonna tell her to come get it.
Yes.
เนี่ยต้นอันเนี้ยแม่บ้านแม่บ้านมีแต่แม่บ้านกินไม่เป็น มีขนุนด้วยค่ะ มีทุกอย่างมีมะม่วง มีมะม่วง มีมะนาว มีสารพัดเลยค่ะ อันนี้ต้นลำไยเนี่ยลำไย ลำไย ลำไยดำเอียอุ้ยสารพัดอะโวคาโดก็มีแต่คงปลูกไม่ได้ค่ะอะโวคาโด อันนี้ต้นมะเฟืองค่ะ ต้นมะเฟือง บ้านจะกลับบ้านแล้วค่ะ ร้อนมากเลย ไปแล้วค่ะ เห็นวิวในเมืองไหมคะนู่น ไกลๆนู่นค่ะ ตอนนี้เราหันหน้าเข้าในเมืองนะคะ ก็ Inala มันจะเป็น suburb ของ Brisbane City. Is that right?
Yeah.
Inala is suburb of Brisbane. Yeah มันจะอยู่ในเขตของ Brisbane นะคะ แต่ว่าบ้านแม่บ้านมันจะอยู่ในเขตของโลแกนนะคะ
Well, you see Brisbane when you come over here.
Yeah, I know. ขับลงไปนี่ก็จะมองเห็นเมืองอยู่นะคะ
Brisbane Harbour.
โอ้ยวันนี้มาไม่ถูกวันเลยค่ะ มันร้อนนู่นนะคะใกล้ๆนู่นนะ อันนี้แม่บ้านใช้ GoPro นะคะ มันเลยซูมไม่ได้นะคะ ก็คือ suburb suburb ก็เหมือนเหมือนเขตเหมือนแขวงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพก็จะเป็นแขวงค่ะ ก็ที่แม่บ้านจะพาไปเป็นเวียดนามตลาดของคนเวียดนามนะคะ ส่วนมากก็จะไปในนั้นก็จะเป็นวิถีชีวิตของคนเวียดนามเลยอะค่ะ เขาก็จะนั่งเล่นหมากฮอสนั่งดูดบุหรี่กินเฝอของเขาไปค่ะ ฝนลงสองวันเขียวอึบขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ค่อยยังชั่วหน่อย It's quite green here, darling. Darling, see this new house, nice, yeah.
Not bad little area though. It's not bad little area.
บ้านบ้านใหม่น่ะ สวยน่าอยู่ค่ะ ถ้าเป็นโซนบ้านใหม่ real estate ขึ้นมาใหม่นะนู่นตรงนู้นนะคะ แม่บ้านยังนึกอยากซื้อบ้านใหม่อยู่เลย <laughs> แต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนให้ลูกจบ high school ค่อยว่ากัน New Townhouse เนี่ยค่ะ Townhouse ใหม่ บ้านใหม่ก็น่าอยู่นะคะ มัน มันทันสมัยมันสะอาดสะอ้านดี แต่บ้านเก่าก็คลาสสิกนะแม่บ้านว่า มันมีเสน่ห์ไปคนละแบบกัน เดี๋ยวพอไปถึงใกล้ตลาดเดี๋ยวแม่บ้านให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ ร้อนมากเลย ตอนนี้หันหน้าไปทางแดดแล้วแดดเผาขาแม่บ้านหมดแล้วดูดิ Just the music. ถึงแล้วค่ะตลาดเวียดนามคนเยอะมาก รถเต็มอึ๊บเลยค่ะ แม่บ้านโชคดีนึกว่าจะต้องหาที่จอดรถไกลซะแล้วพอดีเขาเลื่อนรถค่ะ เลยได้ที่จอด โอ้ตายตายตายค่ะ แดดแดดเปรี้ยงเลย พ่อบ้านรู้หน้าที่ <laughs> เอารถเข็นก่อน ร้อนมากค่ะ อู้ยตายตาย แม่บ้านใส่กางเกงขายาวมาด้วย ตอนนี้ก็เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ แดดร้อนมาก แม่บ้านจะทนไหวไหมเนี่ย อาหารเวียดนามเยอะแยะเลยค่ะ อยากมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน พ่อบ้านคงไม่กินด้วยอะ <laughs> ดูผักค่ะ ผักผัก อู้มีต้นไม้ขายเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใคร อยากได้ต้นไม้แปลกๆ ต้องมาต้องมาเดินตลาดคนเอเชียอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะมีต้นไม้มาขายกัน เดี๋ยวแม่บ้านพามาดู เดี๋ยวไปกดตังก่อนค่ะ ไม่มีเงินสด เพราะว่าตลาดเนี้ยเขาไม่รับการ์ดค่ะ เขาจะรับแต่เงินสด โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดร้อนหัวจะแตกเลย เดี๋ยวไปหา เอ ที เอ็ม กันค่ะ ฮันนี่ค่ะเนี่ยโอ้ยฮอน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  ตายตายตาย Butchery โอ้พับมาแล้วค่ะ เอ้ยพลับพลับมาแล้วค่ะ กิโลละหกเหรียญ เดี๋ยวไปกดตังค์กันค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านพาเพื่อนๆไปซื้อปลานะคะ ไปดูปลากันค่ะ ดูผัก อู้เยอะแยะตะแปะ เดี๋ยวพาไปดูปลาค่ะ แม่บ้านอยากได้ปลาตัวเล็กๆ อืม อันนี้ปลาบารามันดี้ค่ะ ปลากระพง แม่บ้านอยากได้ปลาอย่างเงี้ย Yellow tail เดี๋ยวดูนะคะว่ามีปลาอะไร อันนี้ปลา ปลาอะไรเนี่ย เหมือนปลานิล ปลานิลหรือเปล่า ไม่มีความรู้เรื่องปลาใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดี๋ยวพาไปซื้อไอ้ frozen ด้วยค่ะ ดูปูดิคะ ปู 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 ปูสารพัดปูค่ะ อืม อันนี้ปูจักจั่นค่ะ ปลาอะไรมั่งก็ไม่รู้แม่บ้านไม่มีความรู้เรื่องปลาเลย อันเนี้ยหอย หอยอะไรอะ หอย หอย อันนี้ tiger prawn ค่ะ แต่ว่ามันตัวเล็กเอาไปทำกุ้งแช่น้ำปลาเนาะ ไม่ค่อยสดอะค่ะ เนี่ยต้องระวัง อันนี้ mussel mussel สดไหมเนี่ย mussel เดี๋ยวแม่บ้านขอเลือกปลาก่อนนะคะ อันนี้ปูหอย เดี๋ยวแม่บ้านขอเลือกปลาก่อนนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายเนื้อนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไปซื้อเนื้อค่ะ ซื้อเนื้อร้านนี้สนุกมากค่ะ มีขายเยอะแยะ ดูดิ เนื้อเต็มเลย เดี๋ยวแม่บ้านพาไปซื้อผักร้านนี้ค่ะ ดูแดดบ่ายโมงครึ่งเปรี้ยงๆค่ะ <laughs> ไปซื้อเนื้อเหนื่อยยังก็วิ่งเอาเลยค่ะ เดี๋ยวพาซื้อผักร้านนี้นะคะ เจอของโปรดค่ะ นี่ มันแก้วจากบ้านเราเนื้อแน่นๆเลยค่ะ อันนี้ก็ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว สารพัดเลยค่ะ ดู หลาย shop นะคะ ที่แม่บ้านเข้ามานี่ไม่ใช่ shop เดียว shop ละนิด shop ละหน่อย อ๋อ แม่บ้านจะเอานี่ เนี่ยค่ะ อันนี้สองเหรียญ สองเหรียญยี่สิบสาม เดี๋ยวจะเอาลูกชอบกินค่ะ เอาไปสักสามอัน เป็น Japanese curry ค่ะ แล้วก็เอามันอันนี้ไปแพ็คนึง แม่บ้านซื้อปลาไว้ค่ะ เดี๋ยวพอเลือกปลาแล้วก็จ่ายตังค์ไว้แล้วให้เขาทำสะอาดให้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะกลับไปเอาปลา โอ้ยเหนื่อยค่ะเอาอันนี้บัง เนี่ยพาพ่อบ้านมาตลาดแบบนี้แกเข้าไปกับเราไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงหรอกฝรั่งอะค่ะ แกก็ได้แต่เข็นรถเข็นแล้วก็จอดรอเป็นจุดๆแม่บ้านก็เข้าไปมั่ว <laughs> คนเอเชียเข้าไปมั่ว <laughs> แม่บ้านเข้าไปมั่วแต่ละร้านแม่บ้านก็หิ้วของออกมา แกมีหน้าที่มารับแล้วก็ใส่รถเข็นค่ะ บ้านจะพาเพื่อนๆมาดูอันนี้แม่บ้านเจอต้นอันเนี้ยเขาขายเท่าไหร่เขาขายสิบห้าเหรียญต้นเนี้ย ต้นมะรุม
Cây này là cây chùm ngây á.
Sorry.
Uh, It's not Vietnamese.
No, I'm Thai.
<laughs>
<laughs> I just I just want to show my friend this one.
It's a, it's a, and yeah, this one is a very good medicine.
Yeah. Yeah, I know. It's very good.
They um, the, you can check on the internet.
Yeah.
They said
Yeah, I know that. Yeah.
can fix everything.
Yeah.
<laughs>
I gonna tell her to come get it.
Yes.
เนี่ยต้นอันเนี้ยแม่บ้านแม่บ้านมีแต่แม่บ้านกินไม่เป็น มีขนุนด้วยค่ะ มีทุกอย่างมีมะม่วง มีมะม่วง มีมะนาว มีสารพัดเลยค่ะ อันนี้ต้นลำไยเนี่ยลำไย ลำไย ลำไยดำเอียอุ้ยสารพัดอะโวคาโดก็มีแต่คงปลูกไม่ได้ค่ะอะโวคาโด อันนี้ต้นมะเฟืองค่ะ ต้นมะเฟือง บ้านจะกลับบ้านแล้วค่ะ ร้อนมากเลย
พ่อบ้าน <laughs>
ไปแล้วค่ะ พ่อบ้านอย่างเซ็งเลยค่ะ <laughs> มาตลาดนี้ทีไรแกเบื่อ แต่แกแกก็ไม่พูดว่าแกเบื่อนะคะ แกก็ยืนรอ <laughs> donkey แกบอกว่าแกเป็นลาค่ะ มาเข็นรถโดยเฉพาะ <laughs> พาไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตแกยังมีแบบอารมณ์ดูอาหารแกเลือกไปค่ะ แต่มาตลาดแบบนี้แก got no idea ไม่มีไอเดียใด ๆ ทั้งสิ้น เข็นรถให้เมียอย่างเดียว แถมตลาดนี้จ่ายเงินสดด้วยนะคะ ฝรั่งถ้าจะให้จ่ายเงินสดนะในเวลารีบเร่งอย่างเงี้ยงงค่ะ เพราะว่าวิถีชีวิตของเขาเขาจะจ่าย card กันใช่ไหมคะดูสิคะเนี่ย จะสองโมงกว่าแล้วคนยังเต็มอยู่เลย ไปค่ะกลับบ้านกัน ร้อนมากเลย